สวัสดีค่ะ เนื่องจาก ช่วงนี้เนี่ย แก้ว ทำการฮีล แล้วก็รักษาลูกค้าหรือว่าลูกศิษย์เนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นี่มีมาเยอะมากๆเลยค่ะ แก้วก็เลยนำความรู้ทริคง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะมาบอกกับทุกท่านในเรื่องของความรักนะคะ ว่า ใคร ที่ มีดวงอาภัพรัก และเป็นเพราะอะไร แล้วก็ มีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะ คนที่อาภัพรักเนี่ยนะคะ ที่อาภัพรักจริงๆเลยนะคะ จะเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดาค่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าความรักของบิดามารดาเนี่ย เมื่อไหร่ที่เรามีความกตัญญู โดยที่ ความกตัญญูนั้นเนี่ยทำให้บิดามารดาเนี่ยไม่ได้รักเรา มากกว่าลูกคนอื่น นั่นจะทำให้ความรักของบิดามารดาเนี่ยครอบคลุม คนบุคคลนั้นอยู่ค่ะ ก็เลยทำให้บุคคลนั้นเนี่ยอาภัพรักจากทางอื่น นี่แหละค่ะ นี่คือเหตุผลนะคะ ว่าทำไมต้องเป็นคนที่กตัญญูนะคะ และ คนที่กตัญญูเนี่ย จะมีลักษณะ ง่ายๆ ให้ดูง่ายๆเลยนะคะ คนที่มีความกตัญญูภายในเนี่ย จะเป็นคนที่นอนขดค่ะ นอนคุดคู้ ยิ่งคู้เท่าไหร่ ยิ่งกตัญญูมากเท่านั้นค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าทางหลักจิตวิทยาวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาบอกเอาไว้ว่าคนที่นอนคุดคู้เนี่ย คือคนที่มีจิตสำนึกละลึกถึงตอนเวลาที่อยู่ในครรภ์ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยมีความกตัญญูอยู่ภายใน และก็คนเหล่านี้เนี่ย ส่วนมากเลยนะคะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พ่อแม่จะไม่ค่อยรักค่ะ พ่อแม่จะรักน้อยกว่าลูกคนอื่นนะคะ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงอาภัพรักนะคะ แล้ววิธีการแก้ไขนะคะ แก้ไขง่ายๆเลยค่ะ ก็คือโดยการไปปลดล็อก ปลด ปลดล็อกจากบิดามารดาค่ะ ซึ่งให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ทำอย่างไรก็ได้ให้กลับมารักเรา รักเราบ้าง ดูแลเราบ้าง รักเราจริงๆบ้าง นี่คือการปลดล็อกที่จะทำให้การอาภัพรักเนี่ยค่ะ หมดหายไป แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าทำได้ด้วยตัวเองเลยก็คือการพยายามนอนให้มันยืดตัวตรงค่ะ อย่าพยายาม อย่านอนคดคู้ พยายามทำให้ยืดตัวตรงให้ได้ ทำให้จิตใต้สำนึกของเราที่มันระลึกถึงการ กตัญญูตอนอยู่ในครรภ์เนี่ยให้มันลบเลือนหายไปค่ะ และทีนี้นะคะ การอาภัพรักของคุณเนี่ยก็จะเลือนลางหายไปด้วยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ มัน ไม่ได้หมายความว่าคนกตัญญูต้องอาภัพรักนะคะ แต่ จริงความเป็นจริงมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ คือเราต้องยอมรับให้ได้ก่อน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีความรักของบิดามารดามาครอบคลุมเราเนี่ย และครอบคลุมโดยการที่เขาไม่ได้รักเรา มากๆ ไม่ได้รักเราจริงๆ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดการอาภัพรัก ไม่เจอคนรัก ในรูปแบบอื่นเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นต้องปลดล็อกกับพ่อแม่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมี พ่อแม่ที่สูญสิ้นไปแล้วเนี่ยก็ จบแล้วค่ะ ชีวิตนี้ก็คืออาภัพรักต่อไปนะคะ แก้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ที่ทุกท่านกำลังอยากจะรู้ว่าทำตัวเองเนี่ยอาภัพรักหรือเปล่า ก็ดูจากลักษณะที่บอกนี้เลยนะคะ และแก้ไขตามที่แก้วบอกนะคะ แก้วหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้ทุกท่านเนี่ยหายอาภัพรักกันนะคะ วันนี้แก้วไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ